หน้าเพิ่นก่อน
เอานี่เนาะเอาหลังรถก็ได้เนาะ
เส้นรักษานะครับบ้านผาลักหมู่ที่สามตำบลหลักครับขณะนี้นะครับบ้านผาลักเขาเกิด ดินถล่มที่บริเวณหลังวัดนะครับแล้วก็
เกิดดินถล่มน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นที่บริเวณหลังวัดผาลักนะเจ้าดังนั้นขอ
คนที่เกี่ยวข้อง ช่วยเหลือด่วนนะครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ได้รับแจ้งเหตุจาก หนึ่งหกหกเก้า ว่ามีเหตุ ดินโคลนถล่ม ที่บ้านผาหลัก ขอเทศบาลตำบลยอดไปตรวจสอบเหตุรีบเรียน
อุปกรณ์พร้อมหรือยังปี ครับผมใช่รอสดของรถสตอนะ รถทีมขนย้ายคนไข้เหรอ
ยังไม่ได้ขึ้นไปต่อ
เดี๋ยว อันนายกครับอันช่วยประสานอันป้องกันขอกำลังคนจริงปะ กำลังคนในการขนย้ายคนไข้
เลเวลสองเลเวลสอง
เดี๋ยวจัดจัดโซน
มาใหม่มาใหม่ครับ
นี่เนาะไปวางตามสี
พี่น้องประชาชนวันนี้เขามาใกล้แต่เจ้าเอาไปหาทางแหละเจ้าเอาไว้เป็นหน้าที่ของหมอแต่เจ้า
พี่ขอความช่วยเหลือจิมครับ ขออุปกรณ์ขอ อุปกรณ์น้ำแข็งน้ำขา
สีอะไร สีอะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าเปิดไปไปอยู่ตามสีนี่นะคะถ้าสีเขียวอยู่ข้างหลัง นี่นะมาไป ประคองมา อ๋อประคองมา เดี๋ยวป้าเปิดไปอยู่ตามสีนั่นน่ะ ข้าง ข้างนี้ก็เก็บ นี่เบอร์สามนะคะ วางตามสีนะคะ นี่สีเหลืองนะคะ
สมมติบ้านสมมติบ้านไม่ได้จอด
สีดำ
คนไข้คนนี้ปอดข้างซ้ายไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่นุช
เฮ้ยมี
ใส่
ความดัน
ใส่ฮอตใส่ฮอตข้างล่างครับ
จังหวัดความดันมีก่อน
ปี้ปี้ปี้เร็ว
สงสัย pneumothorax พี่คนนี้
คนนี้เด้อ
พี่พี่พี่มา
ช่วย
ของคอ
ช่วยจับแขน
คนนี้แขนหักเลยนะ
คนนี้สงสัย pneumothorax นะพี่
ไอ้นุชนุชอ๋อนั่นออกค้างไอ้ค้างเออนั่น
ขอ spinal board ครับ ขอ spinal board ขอ spinal board
คนนี้สงสัย pneumothorax พี่เตรียมคนไข้ไปด้านโรงพยาบาลเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่ขอเตรียมออกซิเจนเข้าสู่ห้องข้างบนรถนะ
คนไข้คนนี้ปอดข้างซ้ายไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่นุช
โอเคนะ
ฮอตใส่ฮอตข้างล่าง
หุ่นหุ่นหุ่น ปี้ปี้ปี้
สงสัย pneumothorax พี่คนนี้ พี่พี่พี่มา
ช่วย
ของคอ
ช่วยจับแขน
คนนี้แขนหักเลยนะ
คนนี้สงสัย pneumothorax นะพี่
ไอ้นุชนุชอ๋อนั่นออกค้างไอ้ค้างเออนั่น
ขอ spinal board ครับ ขอ spinal board ขอ spinal board
คนนี้สงสัย pneumothorax พี่เตรียมคนไข้ไปด้านโรงพยาบาลเลยนะครับ
คนไข้เอาไปด้านซ้าย
เดี๋ยวช่วยช่วยดู
เดี๋ยวกันขยับก่อนขยับก่อนขยับก่อนขยับหน่อยขยับหน่อย
ไอวีครับ
ไอวีไอวีขอไอวี
เตรียมใส่ทิวครับคนไข้คนนี้ครับ
เฮลเฮลเตรียมเฮลเราไปเตรียมเฮลเตรียมใส่เฮล
มีคนไม่หนุนหลายคนนะครับ
นี่มีคนอีกนะ
ลุงหายใจดีก็ใส่กระดูกขาครับผมมีบาดแผลเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเอาไปโรงพยาบาลเลยได้นะครับ
ตรงสองเคสนี้ก่อน
นี่เนาะใส่ก่อน
เจ้าแต่เจ้า ใจเย็นๆนะใจเย็น
โอ้เจ็บเจ็บหมอช่วยเจ็บโอ้ โอ้ โอ้
พี่น้องประชาชนนะเจ้าไปเข้าไปใกล้นะเจ้าเบิดถ้าไข่หูข้อมูลว่ามันมีไผ่ของบาดเจ็บนะเจ้าก็ขอ
ใจเย็นแม่ใจเย็น เอาคนไหนไปก่อน
เจ็บนะเจ้านะเจ้าเอาเจ้าไป
เจ้าละเอายังไม่เจ็บแตกเดียว
ไปเลยไปเลย
ไว้ละ
ไปเลย หนึ่งสองสาม
ว่ายอดคน
หนึ่งสองขึ้น
เจ้าตอนนี้พาละ
เดี๋ยวเอาหัวขึ้น หัวขึ้น
กำเดียวกัน
คนไทยไปกี่คนตอนนี้
คนเดียวค่ะคนเดียวขอพยาบาลเพิ่มนะ